เข้าโค้งสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน 2566 แล้ว มาเช็คดวงการเงินกันดีกว่า ว่าแต่ละวันเกิดดวงการเงินในช่วงท้ายเดือนจะเป็นอย่างไร และแหล่งโชคลาภของคุณจะมาจากที่ไหน คนเกิดวันอาทิตย์ได้รับเงินก้อนใหญ่ที่รอคอย การใช้จ่ายค่อนข้างสบายมือ ทั้งจากความสามารถและการเก็บออมที่ผ่านมา โชคลาภมาจากที่อยู่อาศัย คนเกิดวันจันทร์ ปากพารวย มือขึ้น ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ได้รับการช่วยเหลือจากญาติสนิทมิตรสหาย โชคลาภมาจากผู้ใหญ่เพศหญิงที่เคารพ คนเกิดวันอังคาร รากฐานด้านการเงินค่อนข้างมั่นคง เพราะความมีวินัยจากการใช้และรู้จักออม ควรงดเสี่ยงลงทุน โชคลาภมาจากการรู้จักพูดและเจรจา คนเกิดวันพุธกลางวัน เงินทองไหลมาเทมา พร้อมกับค่าใช้จ่ายที่มากเป็นเงาตามตัว มีช่องทางนำเงินมาต่อเงินให้มีมากขึ้น โชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ คนเกิดวันพุธกลางคืน สู้แล้วรวยไม่ผิดหวัง แม้จะเจอเรื่องยากลำบาก แต่คุณก็จะเอาชนะมาได้ด้วยความมุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้ โชคลาภมาจากความคิดของตนเอง คนเกิดวันพฤหัสบดี มีโอกาสได้ปรับเงินเดือน ได้รับรางวัลที่มาจากความสามารถ ระวังใช้จ่ายเกินตัว ไม่ยั้งคิด อาจสร้างหนี้สินได้ โชคลาภมาจากของเก่าที่เก็บสะสม คนเกิดวันศุกร์มีค่าใช้จ่ายก้อนโตเข้ามาแบบกระทันหัน ควรเตรียมเงินสำรองเอาไว้ โชคดีที่มีรายได้เพิ่มจากช่องทางใหม่ โชคลาภมาจากรถหรือยานพาหนะ คนเกิดวันเสาร์เป็นช่วงกอบโกยเงินทองเข้ากระเป๋า มีรายได้จากงานประจำและงานเสริม แต่อาจมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ โชคลาภมาจากการเดินทาง